งานนี้ครับมีนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซานดิเอโกได้ทำการคิดค้นวิธีผลิตรองเท้าที่จะช่วยให้โลกของเราเนี่ยมีจำนวนขยะพลาสติกที่น้อยลงโดยการแปลงสาหร่ายทะเลเนี่ยแหละครับให้เป็นรองเท้าแตะที่สามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Science Around Us รายการที่จะมามอบสาระความรู้พร้อมนำเสนอเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ที่คุณไม่ควรพลาดเพราะวิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรานั่นเองครับและวันนี้อยู่กับผมปอนภควัฒน์รัตนสิริอำไพครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ปอนมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการคิดค้นรองเท้ารักโลกมาฝากทุกคนกันด้วยนะครับแน่นอนว่าถ้าดูภายนอกแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นรองเท้าแตะธรรมดาธรรมดาไม่ได้ดูพิเศษหวือหวาอะไรแต่ถ้าผมบอกว่ามันทำมาจากสาหร่ายล่ะครับ รองเท้าที่ทำมาจากสาหร่ายเนี่ยเขาทำกันยังไงแล้วทำไปเพื่ออะไรเราไปดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงรองเท้าแตะแล้วล่ะก็แน่นอนว่ามันต้องเป็นอะไรที่เราคุ้นชินกันอยู่แล้วเพราะเราเนี่ยมักจะใส่รองเท้าแตะกันอยู่บ่อยๆใช่ไหมล่ะครับ แต่รู้กันหรือไม่ว่ารองเท้าแตะเหล่านี้เนี่ยเป็นสาเหตุของขยะพลาสติกจำนวนมากงานนี้ครับมีนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซานดิเอโกได้ทำการคิดค้นวิธีผลิตรองเท้าที่จะช่วยให้โลกของเราเนี่ยมีจำนวนขยะพลาสติกที่น้อยลงโดยการแปลงสาหร่ายทะเลเนี่ยแหละครับให้เป็นรองเท้าแตะที่สามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพครับโดยทีมนักวิจัยเนี่ยได้พัฒนาโฟมโพลียูรีเทนครับสำหรับรองเท้าจากน้ำมันสาหร่ายทะเลขึ้นมาซึ่งในปัจจุบันครับโฟมตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมของวัสดุชีวภาพถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ และกำลังจะถูกทำให้กลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในที่สุดครับ การเปลี่ยนน้ำมันสาหร่ายให้เป็นโพลียูรีเทนทางเคมีเนี่ยทำให้พันธะคาร์บอนถูกจุลินทรีย์ย่อยสลายได้จากการทดสอบการย่อยสลายในดินเนี่ยพบว่าการย่อยนั้นเกิดขึ้นได้ภายใน สิบหก สัปดาห์นั่นเองครับและหากใครนะครับที่กำลังสงสัยว่ารองเท้าแตะที่นักวิจัยคิดค้นจากน้ำมันสาหร่ายนี้มันจะดีกว่ารองเท้าที่ผลิตจากพลาสติกปกติได้อย่างไรมาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับรองเท้าที่ผลิตจากสาหร่ายจะใช้พลังงานและคาร์บอนน้อยกว่าการผลิตรองเท้าจากพลาสติกเนื่องจากสาหร่ายนั้นเป็นแหล่งทรัพยากรหมุนเวียนที่มีความยั่งยืนนอกจากนี้การสังเคราะห์ด้วยแสงของสาหร่ายเองก็สามารถนำคาร์บอนออกจากชั้นบรรยากาศได้มากเลยทีเดียวครับ ไม่เพียงเท่านั้นครับทางทีมวิจัยเนี่ยก็พยายามที่จะทำให้พวกสาหร่ายสามารถย่อยสลายได้อย่างไม่รบกวนธรรมชาติอีกด้วยครับก็ถือว่าเป็นไอเดียรักโลกที่ดีมากๆเลยนะครับเนี่ยจะว่าไปก็อยากจะช่วยอุดหนุนสินค้าดีๆแบบนี้เหมือนกันนะครับ จะได้เป็นการช่วยเหลือและก็สนับสนุนอีกทางหนึ่งด้วย ทั้งนี้ครับพวกเราทุกคนเนี่ยก็ควรที่จะช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมของเราคนละไม้คนละมือเหมือนกันด้วยนะครับ และในช่วงหน้าครับปอนจะพาไปดูความน่ารักของเจ้าสล็อตกันบ้างดีกว่า สักครู่เดียวครับ